เจริญพรเนาะพี่อ๋อยพี่ตรงแล้วก็คุณนัทนะครับ เห็นสองท่านปิดกล้อง พี่อ๋อยน่าจะเพลียใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันก่อนเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตกุภะคะนะมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้การพูดถึงการศึกษาศิลปะนะครับใครจะอ่านเอ่ย พี่ตรงจะอ่านไหม
อ่านค่ะ
เรียนเชิญครับ
ข้อการศึกษาศิลปะ ขยายความมงคลข้อ8การศึกษาศิลปะเป็นอุดมมงคลผู้ที่มีศิลปะคือผู้ที่มีฝีมือไม่ว่าจะเป็นฝีมือในเชิงการ ในการเป็นช่างเงินช่างทองเป็นช่างเย็บ จีวรเป็นต้นชื่อว่าอุดมมงคลขึ้นชื่อว่าศิลปะไม่ว่าจะเป็นของคฤหัสถ์หรือบรรพชิต หากเป็นศิลปะที่ไม่มีโทษแล้วชื่อว่าเป็นอุดมมงคลทั้งสิ้นเพราะนำความสุขความเจริญมาให้ทั้งโลกนี้และโลกหน้าทั้งเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนและผู้อื่นด้วย ข้อ9วินัยที่ศึกษาดีแล้วขยายความมงคลข้อที่9ความเป็นผู้มีวินัยเป็นอุดมมงคลคำว่าวินัยนั้นแปลว่านำออกหรือ คือนำโทษทางกายทางวาจาทางใจ ออกไป ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ประพฤติสุจริตกรรมเว้นทุจริตกรรมจึงชื่อว่ามีวินัยเพราะนำโทษที่เป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจออกไปวินัยแบ่งออกเป็นสองอย่างคือวินัยของคฤหัสถ์หนึ่งและวินัยของบรรพชิตหนึ่งการงดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10ประการชื่อว่าเป็นวินัยของคฤหัสถ์การไม่ต้องอาบัติ7กองมีปราชิกหนึ่งสังฆาทิเศษหนึ่ง ถุลลัจจัยหนึ่ง ปาจิตตีหนึ่ง ปา ติเทสนียะหนึ่ง ทุกบททุกบทหนึ่ง ทุกกฎหนึ่งและ
ทุกกฎครับ
ทุพภาสิตหนึ่ง เรียกว่าเป็นวินัยของบรรพชิต แม้ปาริสุทธิศีลสี่ มีปา ติ โมกขสังวรศีลหนึ่ง อินทรีย์สังวรศีลหนึ่ง อาชีวปาริสุทธิศีลหนึ่ง ปัจจย สันนิ สิตศีลหนึ่ง ก็ชื่อว่าเป็นวินัยของบรรพชิต คฤหัสถ์ที่มีวินัยของคฤหัสถ์ย่อม พ้นอบาย บรรพชิตที่มีวินัยของบรรพชิตย่อมพ้นอบายด้วย ย่อมบรรลุมรรคผลนิพพานด้วย เพราะฉะนั้นความเป็นผู้มีวินัยจึงเป็นอุดมมงคล 10 วาจาสุภาษิต ขยายความมงคลข้อที่10 วาจาสุภาษิตเป็นอุดมมงคล วาจาสุภาษิตคือวาจาที่กล่าวดีแล้ว เป็นวาจาที่เป็นไม่มีโทษ ประกอบด้วยธรรม เป็นวาจาที่เป็นที่รัก เป็นวาจาจริงไม่เท็จ ไม่ส่อเสียด ไม่เหลวไหลเพ้อเจ้อ แม้วาจาที่แสดงธรรมแก่ผู้อื่นด้วยมุ่งประโยชน์แก่ผู้ฟัง ก็ชื่อว่าเป็นวาจาสุภาษิต เพราะเป็นปัจจัยให้ผู้ฟังได้รับความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อีกทั้งยังอาจให้บรรลุมรรคผลนิพพาน อีกโสดหนึ่งด้วย วาจาเป็นทุพภาษิตนั้นตรงกันข้ามกับวาจาสุภาษิต มีโทษมาก สามารถนำให้เกิดในอบายได้เหมือนเรื่องนี้ ในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระสองรูปอยู่ในอาวาสเดียวกัน รักใคร่กันดุจพี่น้อง มีข้อวัตรปฏิบัติงดงาม ต่อมามีพระธรรมกถึกรูปหนึ่ง มาพักอยู่ที่อาวาสนั้น เห็นภิกษุสองรูปนั้น มีลาภมาก ก็คิดริษยา กล่าววาจายุยงให้พระเถระสองรูปนั้นแตกกัน ออกจากอาวาสนั้นแยกกันไปคนละทาง พระธรรมกถึกรูปนั้นก็ได้เป็นเจ้าอาวาส ได้รับลาภสักการะเป็นอันมาก ต่อมาพระเถระสองรูปนั้นได้กลับมาพบกันที่วิหารแห่งหนึ่ง ไต่ถามกันทราบความจริงแล้วจึงกลับไปยังอาวาสเดิม ขับไล่ภิกษุริษยานั้นออกไป ภิกษุผู้ริษยานั้น เมื่อกายแตกตายไป บังเกิดในอเวจีมหานรก ได้เสวยทุกขเวทนากล้าเป็นเวลาช้านานตลอดพุทธันดร มาในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้ได้พ้นจากอเวจีมหานรกมาเกิดเป็นเปรต เปรตสุกร
เป็ ดสุกร
ผู้
ครับ
เปสุกร อยู่ที่เขาคิชกูฏมีร่างใหญ่โตเหมือนมนุษย์แต่มีศีรษะเป็นสุกรมีหางงอกออกจากปาก มีหมู่หนอนไหลออกจากทางปากด้วยอำนาจแห่งการกล่าววาจาส่อเสียด ไม่มีความจริงเป็นทุพภาษิต เพราะฉะนั้น จึงควรงดวาจาทุพภาษิตด้วย กล่าวแต่วาจาสุภาษิตอันเป็นอุดมมงคลแล้วท่านก็จะพบกับสุขและความเจริญตลอดไป
เจริญพรก็ทั้ง3ข้อนั้นก็เป็น มงคลในชีวิตเนาะ ก็คือถ้าใครมีสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนะข้อที่8ก็คือการมีศิลปะก็มีทักษะ มี ศิลปะเนี่ยปัจจุบันเราใช้ในแง่ของการวาดการเขียนการ ปั้นการอะไรใช่ไหมแต่ความหมายในเดิมเนี่ยศิลปะและศิลปะเนี่ย เรียกว่าศิลป์นะมันคือทุกๆวิชาชีพเลย ทุกๆช่างเลยนะถือว่าเป็นศิลปะทั้งนั้นเลย นะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่มันมี ประโยชน์ไม่มีโทษเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลทั้งสิ้นอันเนี้ย ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับให้ประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า วินัยก็คือศีลนะศีลหรือวินัยของฆราวาสของพระอันนี้ก็คือทำให้เราประสบความสุขความเจริญทั้งภพนี้และภพหน้าอันนี้ น่าจะไม่มี อะไรมากใช่ไหม คฤหัสถ์ก็คือฆราวาสทั่วไปใช่ไหมชาวบ้าน บรรพชิตคือนักบวชนะ ส่วนอาบัติก็คือชื่อของความผิดแต่ละระดับนะทั้งหมด7กองด้วยกัน คำว่าปาริสุทธิศีล4หมายถึงปาริโมกข์ก็คือศีล207ข้อใช่ไหมอินทรีย์หรืออาจจะหมายรวมถึงอันอื่นที่นอกจากพระปาริโมกข์หมายถึงข้อที่กำหนดไว้นะอินทรีย์สังวรศีลก็คือสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย อาชีวะปริสุทธิศีลคือแสวงหาปัจจัยสี่ในทางที่ถูกต้องดีงาม แล้วก็ปัจจยสันนิศีลนะครับ ก็คือ พิจารณา ปัจจัยในการใช้สอยในแต่ละครั้งแต่ละขณะ ครับ อันนี้เป็นวินัยของพระ ต่อมาวาจาสุภาษิตคือการพูดจาสุภาพเรียบร้อยใช่ไหมเป็นประโยชน์ไม่ยุแยงตะแคงรั่วก็โดยหลักการก็คือ เป็นความจริง เป็นคำสุภาพเป็นคำที่สมานไมตรีไม่ส่อเสียดแล้วเป็นคำที่มีสาระมีแก่นสารไม่เพ้อเจ้อ อันนี้เรียกว่าเป็นคำสุภาษิตซึ่งมัน จะทำให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเองและผู้อื่นทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเนาะ แล้วเป็นประโยชน์เพื่อบรรลุธรรมด้วยนะครับ โอเคก็ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในศีลได้เหมือนกันแต่ต้องแยกออกมาเรื่องวาจาสุภาษิต นี่ครับใครมีคำถามหรืออะไรอยากจะเสริมไหมครับ
แค่จะถามเรื่องศิลปะค่ะ
อ่า
มันบางทีมันก็เหมือนกับ ยังไงดีอะ ศิลปะคือวิชาชีพเหรอคะ
ใช่ใช่เป็นทักษะอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ อาจจะไม่ใช่วิชาชีพแต่อาชีพมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะความหมายในยุคนี้มันก็เปลี่ยนไป ทักษะเช่น
ที่ไม่เป็นโทษ
ทักษะการ
อืม
ดีดก้อนหินสมัยก่อนเนาะทักษะการเย็บ ทักษะการพูดอะไรเงี้ยเป็นวิชาชีพ จะว่าวิชาชีพก็ได้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะอยากจะถามว่าไอ้ที่ไม่มีโทษ ที่ไม่มีโทษนี่คือเอาวัดว่าแบบ ไม่ทำให้เขา
ไม่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน
มี อืม
ไม่สร้างปัญหาเงี้ยอย่างเช่นวิชาชีพการขโมยเงี้ยนะทักษะการขโมยอันนี้ก็คงไม่ใช่อุดมมงคลเนาะ ทักษะการโกหกแบบแนบเนียนจนคนจับไม่ได้เงี้ย
อืม
ก็คงไม่ใช่ ศิลปะในความหมายนี้
อ๋อแปลว่าทักษะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ความว่าทักษะนี่น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะ
อืม เช่นอย่างนักกีฬาอย่างนี้เป็นคนที่มีทักษะทางกีฬาอย่างนี้ก็คือไม่มีโทษ
ก็มีศิลปะในการกระโดดไกลศิลปะในการ พุ่งแหลนศิลปะในการอะไรเงี้ย ในทางธรรมใช้คำศิลปะในความหมายนี้ครับ
โอเคค่ะ
ครับเจริญพร เราจะได้นั่งสมาธิกันเนาะ เป็นเช่นกัน เจริญพรยมเก๋นะ
สวัสดีค่ะ ภาพมันค้างหรือเปล่าคะพระอาจารย์
เรานั่งสมาธิกันนะ เช่น อุทิศส่วนกุศล อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน เธอ มีความสุขเจริญพร